ไร
เอ้าเจ๊เป็นเจ้าซั่นบ่
อยู่ไม่ได้แล้วเสียเงิน
ว้ายเสียหยังอยู่นิ้วอยู่แขนยังยังอยู่ข้อยสิเอาให้ได้เด้
ห่วย เสียหมู่บ้านนี่ได้
ว่าที่เราข่อยนึกว่าซีอยู่
ข้อยว่าสิอยู่
เออ เสียงคือคอย
แล้วก็เฮ็ดคือเล่นมันก็ไปล่ะจิ
เนาะ
ห่วยคนมันเรียนมาจากจีน
เอายังเนี่ย เอายังเนี่ย
เอาได้บัด
เอา
อย่าลีลา
เอา
อืม
ไปไป
ไปเลย
ไปยังล่ะ
ไปผุนห้าสองห้าสามพุ่นน่ะ
น่ะหกตัว
เฮ้ย ติงสูงเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพันหกสิบเอ็ดสิบเอ็ดห้าหกห้าหกสามหกห้าสาม
หกห้าสามก็ว่างมาหา
เนี่ย
ผาอีโตนี่นี่ดิ
อีกเหนียว
อยู่หาสามเลย หาพันหกสาม
สามพัน
ไปเบิด
บอกแล้วว่าอยู่ผาปากอะดีที่สุด
สี่สามสอง
น่ะบอกว่าปาก
ถูกตำสอง
ปลาปากปากก็รอ
ห้าแปดใบสามสอง
ฉันกินหมดนะคะ
โอ้
เต็งสี่หมื่นหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว
ที่แต่แกเบ็ดเต็งหมูเบ็ดเต็งที่เต็งตัวไหน
สี่
สองตำห้าแปดใบ
อ๋อ อืม
แปดสามยี่สี่
สองหมื่นสี่
อ๋อนั่นมันเป็นสามหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วยัง
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
จบ
อ่ะไป
ไปเลยเจไม่ต้องห่วงฉัน
แต่ให้ลูกเสียเงินได้จนหัวงอกเบิด
ปล่อยบ่
ข่อยนี่แหละเสียเงินได้บ่ได้หลับบ่ได้นอน
เอาไว้ตำเอียว
ห้าใบ
ไม่ได้นอนไม่ได้หลับอะไรเนี่ยทำไมมัน
โอ้โอ้ขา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 
เดี๋ยวข่อยเมาเอง
ทำไมมันหูมาทำไมเนี่ยอืม
มาไหม
อ่ะ
แล้วเราได้ของข่อย
ทั้งเบิดเลยหกสี่หกสูง ตัวนี้บ่เอา
อืมนี่อยู่นี่อยู่นี่
หนึ่งสองสามสี่อยู่หกสี่หกสูง
โอเค
หนักหกสูง
อืม
อ่ะ เปิด
เปิดเปิดเปิดมันบ่มีหรอก
หกห้าสอง
หกสี่หกสี่ มันอยู่ตรงเก่าหาปากหาคอ
สามสอง
เออเดี๋ยว
โอ๊ย
บ่เสียเด้อ
บ่ได้จักคน
เออเสีย
บ่เสีย
บ่เสียก็บ่ได้จักคนแหม
บ่ได้
โอ้
นี่แหละ
เจ้เจ้านี่
กฎ นี่แหละกฎของดอนนี่
เจ้าเสียเงินนำผู้อื่น เจ้าอย่ามาลงโทษนำข่อยเด้
ไปเสียคืนให้ได้ไปเสียมา
เจ้าสิมาไล่เอาเงินบ่ข่อยบ่ได้เจ้าไปเสียทางอื่นมา
สามสองคือบ่สี่
เสียเมื่อวานนี่
ออกตัวเก่าได้ขันสามสองสี่อ่า
เอาได้นะ
มันบ่สั่นเป็นตาบ่ไปเป็นตาบ่ไป
สี่สอง
บาทนี้มันไปละสี่สอง
สี่สองกับห้าสี่
ไปแล้ววันนี้แตกกลุ่มเด้อเอาแต่แม่
เต็งหกสองสี่สองห้าสี่
กินน้ำเบิดหูหนึ่งเนี่ย
เต็งต่ำไป
เต็งต่ำมาเต็งหกเบิดสองก่อนเลยแค่นั้น
เออแค่นั้นดิ
ได้เล่น
ได้เด็ดเอาไปจัดไป
เต็งหกไปเต็งต่ำอีกคือเก่า
เออ
โอเคนะ ได้เล่นนะ
เพราะว่ามันมี
โอเค
ได้เลย
แต่ห้าห้าไงห้าห้าสองอะ
เอียวสามออกอะไรช่างมัน
อ่า
เต็มตะลิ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 นครับ
เต็งต่ำได้เด่น
หมื่นหนึ่งปึกปึกละหมื่นสองหมื่น
อันนี้ไม่ถึง
เออไม่ไม่อันนั้นอื่นไม่เอา
อันนี้หกใบ
ปึกระเด็น
อันนั้นหมื่นหนึ่ง
เอาแต่เต็งเต็งแต่เต็ง
อะไป
อ๋อ นี่ยังอยู่
หนึ่งสอง
เต็งปึ
เจ้าใจ
สาม
กละหมื่น
ใช่ไหม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบ้านทุกขอเถอะหรือว่ามึงสิสองสี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสามหกสิบแปด
เจ๊เจ้าจะเฮ็ดลูกคู่เลยนะ
แม่สายัน
สองสาม
ยัง
จ่ายเพิ่นไปสองหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จ่ายจ่ายข่อยมาสองหมื่นบาดเนี่ยข่อยเอาเต็งหกไป
ขอบคุณครับ
ได้กินฟรีเนาะ
เออ อ่ะขยับเจ๊
อืมเอาสีไว้ก็ไม่บอกเอออย่างนี้เหรอเจ๊เราต้องเขย่ากินคนอื่นสิเรารู้กันในเขย่งตาใส่กันนี่
ไอ้เล่า
หนึ่งสองสาม
หากระหกมายัง
บอกมี
ฮะ บ่มีหามีหก
ไม่โลมีแต่ต่ำกับสามต่ำเนี่ย
ว่าจากคำสิลงแล้วเลยลงบ่ถึกเบ้ย
โอ้จะมือกระเอมแล้วว่าอย่าจับซีว่าสัน
อืมอืมแต่ว่ามันสิตองละเพิ่นนั่น
ต่อมาหยัง
โอ้หก
หนึ่ง
หกใบหรือเจ็ดใบดอก
สองสามเจ็ดใบ
ข้อยว่าสิไปเฮ็ดตองเฮ็ดหยังบ่มี
เอาตำมากะขาซี
อืม
เห็นน้ำคุณพระเบิ่งกันนะ
อ่างั้นก็เอาไปสันไม่อยากจะขัดหรอกนะ
แค่นั้น
แต่ห้ามันไม่มีหรอก
ไม่มีก็เอา
อืมโทรศัพท์ก่อน
มันอาจจะเป็นเห็ด
นาฬิกามันคือมาปลุก
ปลูกเปิดมือ
เอาเจ๊เปิดนะ
อืม
ห้าล้มสองตัวสี่ล้มตัวหนึ่ง
นี่แน่ นี่แน่
หก
สองสอง
สอง
สอง
หกกินหมดเลย
เรียบร้อย
อีหยังวะบ่ได้อีกแหละ
ข่อย ข่อยเอาเงียบไปข่อยเอากักหกหา
กินกระทังกัก
บ่มีดอก
ข่อยเอากักหกหาไปหมื่นหนึ่ง
เออ
ข่อยไปติ่งสิข่อยสิของผู้ใดมากักหกหาบ่ฮะ
ของข่อย
เพราะของพญาสายันบ่
แม่นหกสองหกสองหน่วยพุ่น
เท่าไหร่ หกหมื่นบ่ได้หกหมื่นเลยบ่ <laughs> หมื่นห้าหนึ่งสอง
บัดนี้คือบ่เต็งหกว่ะผมบ่จักความสิเฮ็ดละเด้
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาได้หมื่นห้า
ข่อยเอาต่ำขึ้นมาใส่หยังวะใส่หาใส่
กักหกหาไงเจ้าเต็งต่ำมากักหกหาข่อยไปเต็งสี่
ดูนะคะ
อืมเสียงแบบนี้เสียงสาม
โอ้มันจะได้แท้ดิ
ที่ไรก็แล้วแต่เจ้าเจ้าอยากเอาไหม
อืมกินเดียวเดียวเลย
เต็งสามอีก
เพิ่นเป็นอิสลามแม่นบ่
มันมันมันเสียงเก่า
บ่แล้วใจอิสลามใจยังแหละบ่จังเรา
เอามากันนะจะกล่องเนี่ย
เรามาตั้งแต่อิสราเอล
มา
โอ้ยเป็นห้ามัดบ่บ่ตา
มีแต่ข้าวโพดมัดอะมีแต่ข้าวต้มมัดอะ
มาแต่บ่เขาทิ่มระเบิดตุ
หนึ่ง่สองสามสี่ห้า
มๆๆ อิสราเอลย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ไรกูมือนี่
อะไรอีกแล้ว
ย้ายมาอยู่บ้านเฮาเลยได้ต้องไปอยู่ไกล
ตัวเต็งเต็งต่ำ
อ่ะตัวเต็งตั้มเราขึ้นมาเต็งหาเอามากากหาซี่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางหาซี่บ่
แค่นั้น
อย่าจับ อย่าจับบอกแต่ปากเลย
บ่ เพิ่นกลางหาซี่ข่อยไป กักสามต่ำ
แล้วแต่
ตัวนี้โต๊ดสามสอง
กินเดียบ
โอเค เราเต็งต่ำรู้เรื่องกันนะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโต๊ดหาสามดีกว่า อันนี้โต๊ดหาสามอันนี้กักสามต่ำ
อืมเปิดกินเดียบเพราะว่ามันโทรกับหา
สาม
สามสามหกเอี่ยว
อ้าวกักสาม
โอ้
กักไอ้
ต่ำ
โต๊ดห้าโอ้โหโต๊ดหาสามอันนี้กักสามต่ำนะห้ากับสี่ไม่มีนะจ๊ะเต็มเต็ม
นับไปด้วยนะตัวเต็ง
โอเค อ่ะอย่างละห้าพัน
เต็มเต็ม
อย่างละห้าพันคุณของคุณตาเท่าไหร่ อันละหมื่นใช่ไหม
ไม่ถึง
นี่ไหม
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ใช่ นี่เดี๋ยวตัวนี้
อันมันหมื่นหมื่น
หมื่นหนึ่ง
เออ
อันนี้หมื่นหนึ่งเด้อของข่อยนั่นอีกตัวหนึ่งหมื่นหนึ่งคือกัน
อันนี้บ่ได้เอาลงไปต่ำแม่นบ่คุณตาไม่ได้เอาไปต่ำใช่ไหมสาม
เอาไปต่ำหมดเลย
สองหมื่น แม่นบ่
อ๋อโอเค โอเคข่อยคุยกับเรา
สองหมื่น
บ่เกี่ยวกับผู้เจ้า
นี่ของไผ
อันนี้สสรุปแล้วเอาเอลงตามอันนี้
เต็งเต็งต่ำเขาไปกัก
มาอยู่กักหาสี่กักหาสี่ข่อยไปกักสามตามข่อยได้ทั้งหมดสองหมื่นนั่นนี่
เดี๋ยวเขาเคลียร์กันเอง
อืม
สองหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง สามหมื่นสามหมื่นเป็นหกหมื่นกับทุน
อืม
ครบ
หน้าตา
อืม
แปดพันเอง
แปดหรือเก้า
แปด
แปดบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
เออยิ่งหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าสิบ
เอาสามตามข่อยบ่ได้ตัวติ
หนึ่งสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
บอบอบอ
เจ้าไปกักเจ้าไปหยังกันนะตัวเต็งข่อยนั่น
แปด
ข่อยเต็งสาม
นั่นแหละ
บ่แม่นข่อยมัก
ไม่มี
นี่
สาม
ก็
เพิ่นเอาไปอยุโตของข่อยต้นหาซี่นี่เพิ่นเอาไป
บ่แม่นข่อยมาต้นหาสามข่อยมาต้นหา
เพิ่นเอาไปสามตำโอ้ยง่าย
ข่อยต้นหาสามข่อยง่าย
อ่ะ
จะสิมาเถียง
ข่อยเปลี่ยนใหม่
เขาเปลี่ยน
สวยเขาจังซี่
เออ
ข่อยเปลี่ยนใหม่ที่แรก
โยยโยยยา
หัว
ที่แรกข่อยลงสามตำเลยล่ะ
เดี๋ยวท่านไหนใจายคุณตาอยู่
จ่ายเต็งสามข่อยพร้อมเดะ
เอออ๋อถ้างั้นก็หนึ่งหมื่นสองหมื่นสองหมื่นเป็นสี่หมื่นเพราะว่าอันนี้เต็งสามเขาได้
รอบแรกอะข่อยเต็งสาม
อ่ะโอเคแยกไป
จ่ายให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งสามหนึ่งจ่ายเต็งสาม
ที่ไหนจ่ายมัน
สองหมื่นวะ
ไปแล้วหนึ่งหมื่นสองหมื่นสองหมื่นเป็นสี่หมื่นนะคุณตา
ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
อืมขอบคุณครับ นี่เวลาเขาจ่ายเงินก็ต้องขอบคุณเขาหน่อย
อ่าเจ๊เขย่าเลยเจ๊
ดู
จับของเราย่ำใดเสียแปดแสน
ไป
ข่อยนี่
จะจะจับสิ
จับของคุณตา
มันเป็นนิสัยของจ๋า
เอ๊ะเจนี่เอาลูกหยังมานี่
ลูกแมว
ลูกหยังกับตำคือเก้าเขาคอมเมนต์คอมเมนตาใส่กันยิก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 อยู่
เจจะมีรับรองความในกับเราติ
อืม
บอกกินพวกนี้ให้หมดกินพวกนี้ให้หมด
ข้อยยังสิไปบ่รอดเลยตัวนี้เสียเงิน
สามสี่ห้า
อาจจะมาหกสี่หกสองเอ้ยหกสี่หกสูง
อืม
หกสี่หกสูงอย่างละครึ่งเด้อ
หกสี่หกศูนย์
อืมอย่างละครึ่ง
ยังก็คือใช่ไหม
ไม่
ต้องการไหม
ค่อยก็เล่นทางสูงอยู่
เพราะว่ามันอยู่ต่ำใช่ไหมแม่
เอาไหม ไม่เอาจะเปิดแล้วนะ
เปิดมันอยู่ต่ำอยู่แล้ว
อ่าชม โอ
อ้าเต็มเต็มค่ะ
้ ตำสี่เท่าไหร่
เต็มค่ะ
สี่หาใบ
ห้าใบอย่างละห้าใบ
เออตำสองเท่าไหร่
อันนี้ก็ห้าใบ
โอเคเต็งตำเท่าไหร่
จบ
เต็งต่ำหมื่นหนึ่ง
โอ้ ยมักหกสี่สองอ่ะไปกินไป
เขาไม่ได้หยังเลยเพิ่น
ตำสี่ตำสองอย่างละห้า
เขาไม่ได้ยักเพิ่นเนี่ย
แล้วก็เต็งตำอีกหมื่นหนึ่ง
เจ้าบ่ได้ยากดอกมันเป็นหยังเจ้ายาก
เต็งต่ำก่อนนะ
เล่นซี่หาแต่กับบ่เต็ง
หนึ่งสองสามสี่
จะเตรียมใส่
ซี่
ห้าหก
เขา
เว้ย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะนี่เต็งต่ำ
อ่าเต็งต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะนี่
สองต่ำ
สองต่ำแล้วก็สี่ต่ำห้าพันห้า
ห้าสี่ยี่สิบ
ห้าห้ายี่สิบห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ไปจับของเราตอนนี้เสียแปรแสน
เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกไฮโลอะเล่นไม่ค่อยเป็นค่ะ
ไป
เล่นไม่ค่อยเป็น
แทงมั่วไปงั้นละ
ยากทีละแสน
คำเตือน เด็กต่ำกว่าสิบแปด
นะ ห้าม
ห้ามนั่งดู
เด่นเลย
แทงเลย โอ้ตัวเองก็ไม่ได้จ่ายตังค์เขย่าอะไรแรงขนาดนั้น
ไม่ได้จ่ายเลย
มีคนยักษ์เขามีคนยักษ์
ปัดนี้เป็นคนอยากลงทุนแทนนะฉันก็จะไม่ได้กิน
ถึงหรือเสีย
มันหอดหกพี่
มันมีแต่เอี่ยวกับสองสี่นะเนี่ย อืมเจเตะน้ำลายไปแล้วกระโดดลูกเดียวเอง แต่ไม่ไม่กลัวมันจะมาสองดอกอะถ้ามาสองดอกนี่อันตรายแห้ง
หกสามหกสามสี่สอง
อืมสามใบมั้งสองใบหรือสาม
สอง
สองใบอ่ะเปิด
สามต่ำ
เต็งต่ำเอามาเต็งหกสี่ต่ำเอามาหกสูงเลย
แล้วแต่สีเฮ็ด
จบข่าว เอามาซะนะ
เดี๋ยว กักหกต่ำนะเพิ่นเต็งหกอะไปกักหกต่ำตัวต่ำสามอันนี้เจ้าอยู่หกสูงบ่
แม่นสี่ต่ำ
กักหกต่ำตัวสามต่ำอะเปิด
ถ้าสี่ไม่สามเม็ดก็ถูกหมดแหละ ว่าแล้วสี่
กัก กักสามต่ำ
สี่ไม่ต่ำนะจ๊ะ
ใช่ ถ้าสี่ต่ำมาเรียบร้อยเลย
เต็งสาม เนี่ยกักอุ้ยกักหกต่ำนี่วะ
อืมกิน้
โอ ข่อยถือแต่เต็งสามตัวนี้
เยอะ ถึงเป็นสามกำ
ว่าแล้วสี่จริง ๆ แต่ไม่เต็งสี่
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งโอ้ยกักสามต่ำก็แสดงกัน
ไฮโล ไฮโลเจบ่ถือเด่นช่วงนี้
โอเค
ข่อยไปปล่อยสมองข่อยขึ้น
ใส่หมดมา
คือบ่หกสี่สามซะเนาะให้พ่อใหญ่สายันได้เนาะ
แม่น
เจ๊เพิ่นออกสเตทกลางว่ะ
เจ้
อะ
เจ้าอย่าโพดหลาย โย่ไปเสียเงินอยู่หม่องหนึงสิมากิดสั่นกินเงินคนอยู่พี่บ่
อืม
ตัวเก่าอีกแล้ว
สี่พุ่นแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มัน
ห้าสาม
อันนี้จะเมาหน้าบนนะ
สามสาม
เมาหน้าบนเลยนะ
หาสามมาหกสูงสามเต็งต่ำเอามาเต็งสูงอันนั้นมาหกสูงเลย เออ
เสียไหมถ้าไม่เอาพี่จะเอาหมดเลย
เอาก่อนเลย
เอาก่อนแล้วก็มาเต็งต่ำนี่แหละ
มามา
อืม
เต็งต่ำสี่ต่ำสามต่ำพาเจ็ดทั้งหมดอะเต็งต่ำพาเจ็ด
อืม
เดี๋ยว เจ้าเจ้าสี่ตำแม่นบ่สี่ตำเนี่ยข่อยไปอยู่สามตำหมดเลย ทั้งหมดอยู่สามตำ
อ่างั้นก็สรุปก็คือเต็งต่ำอยู่อยู่สามต่ำถ้าก็เต็งต่ำสามต่ำทั้งหมดนั้น
สามตำเต็งตำ อืม อะเปิด
โอเค
ไป
เอาให้คุณตาเปิด
สุกดีเป็นของคุณ
เออเปิดมั่งเหมาหมด อุ้ย
เพราะว่ามันมีตัวหก
หกว่าสัน หก
สามสามสี่
ไม่ไม่หกหกห้า
จะคิดว่ามันได้ดิมันไม่ใช่ มันได้หก
สามสองขอสี่นะดอกสุดท้ายอ่ะ โอ้ยจำต่ำ
มาสามตำข่อยเต็งสามมาสามตำเต็งสาม
เจ๊จับไม่ได้เลย
บ่ได้เลย
เต็มเต็ม
เต็งต่ำเท่านั้น เท่านั้น
อย่างนี่แม่นเบิดอยู่บ่
ทั้งหมดนั่นแหละอยู่สามต่ำอ่ะตัวโต๊ดอ่ะ
เอาไปโหลดของพระเจ้าคอยเสียแตะเตะตัวตัวนี่
ข่อยเต็งสามหมื่นหนึ่ง
เท่าใดนี่
หมื่นหนึ่ง
เสียแต่ตัวนี้เด้อหนึ่งสองสาม
ทั้งหมดอยู่สามตำ เอาแยกให้ข่อยสักก่อนสี่ตำสามตำมันอย่างละเท่าไหร่มันทั้งหมด
อันนี้มันผ่าเจ็ดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยักเดี๋ยวเขาจะรวม
เออนะข่อยอยู่สามตำเลย
เสียหมื่นเดียวเยอะ
แยกให้ก่อน แยกให้ก่อน
เหี่ยงวะ
อันนี้เจ็ดอันนี้แปด
อ่ะ อันนี้
อันนี้
มาหยุดต่ำสามคือเขาคอย
อันนี้ก็ได้ก็ได้
สิบห้าใบ
ได้เจ็ดไป
เจ็ดอันนี้ได้แปด
สิบห้าใบ
อันนี้เพิ่นเต็งต่ำอ่ะไล่เลย
อ่ะงั้นเจรวมมาเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดให้เขาเอง
นั่นแหละ เจ๊จ่าย
รวมทีเดียวเลย เดี๋ยวผมคิดให้เขาเอง
ห้าพัน
หมื่นห้า
หมื่นห้า
น่าจะสองหมื่นห้าแหละ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแล้วก็รวมตอนนั้นเลยหรือจะจ่ายแค่นี้ก่อน
พายใจ
เอาเจ๊ใจ
เจ๊เหรอ
เจ้าตัวใหญ่
เอาเอาเอาไม่ใช่ผม
มันอยู่ต่ำสาม
สี่หมื่นห้า
ว่าข่อยข่อยสิได้เสียคน
มันใช่เหรอสิบห้าใบนั้นน่ะ
สิบห้าใบก็สี่
ตัดตัวเต็งต่ำตัวได้ล่ะ
สิบห้าใบก็สี่หมื่นห้า
เออ
จ่ายตัวต่ำก่อนก็ได้จ่ายตัวต่ำมาก่อนสองหมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
จะว่าเป็นเจ้ามือสิ
เดี๋ยวก่อน
ไงนี่ต่ำเหรอ
มาถามหาคนจ่ายแหม
เนี่ย
เอาสองหมื่นเดี๋ยว
เดี๋ยวสองหมื่นห้าก็ครบแล้วท่าน
ทีนี้เสียหยิบเอาเองเลยนะ ไอตัวเจ็ดอ่ะ
นี่เขาจ่ายเขาจ่ายสามเดี๋ยวสี่หมื่นห้านี่
เจ็ดสี่ยี่แปด ยังไม่ได้จ่ายต่ำใช่ไหม
ยัง
อ๋อ โอเค งั้นก็จบงั้นเสียดึงเอาไปก่อนของเสียเจ็ดใบ
เจ็ด
เจ็ดสี่ยี่แปดเอาไปสองหมื่นแปดที่เหลือทิ้งมาให้พี่
มันก็สิจ่ายต่ำ
ไป
โอเค ที่เหลือ
จ่ายต่ำสองหมื่นห้า
ต่ำ จ้า ถูกต้องค่ะ ถ้าบอกอย่างนั้น
ข่อยจ่ายต่ำหมื่นหนึ่งโอ้ยยังติดหางแหน้ำเขาอยู่
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบไป
ของข่อยเต็งสามได้บ่ยะยันข่อยได้
หนึ่งสอง
โน่นอยู่เขายังไม่จ่ายเลยอยู่ฝั่งโน้น
สามหมื่น เต็งสามหมื่นหนึ่งได้สามหมื่น
สองสามสี่ห้า
ใช่ดอกสองดอก เต็งต่ำทั้งหมดห้าหมื่นอ่ะ ทิ้งมาห้าหมื่นเลยจบเลยไม่ต้องมอง
เอานี่เต็งสามก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำ
อีกสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
โอเคไป
เนี่ยนะ
อืมนั่นแหละเจ๊มีคนช่วยจ่าย
เอาแดงๆไปเลยกดจะได้
ลงมาถือข่อยหิวข้าว
หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าไปอย่าไปหน่อย
ยกมันจิตอันนั้น
ต่ำอ่าผ่าหนึ่งผ่าสองเต็งต่ำ
หกห้า
สองสามใบ
สามใบ
เอาสองตำมาใส่หกหกสูง เอาตำเอียวมาใส่หาสูง
อย่างละห้าใบ
อืมหาสูงหกสูง เต็งต่ำมาเต็งมากักหาหกอืมสี่ต่ำหันมาสี่สูงนี่แค่นั้น อันนั้นบ่เอาแล้วชุ่มนั้นยักษ์ซุ่มยักษ์เด้อ
อ่ะเจ๊ฟัง
เออไม่มี
เนี่ย อยู่ต่ำต่ำเอียว เต็งต่ำหนึ่งสองสามต่ำเอียวเต็งต่ำเปิด
อืม
โดนจังๆ เอียวมีอยู่แล้ว
หัว ตำ
เดี๋ยวแต่เต็งตามเด้อ
ตำหยังตำเอียวบ่มีมีแต่
ตามเดียวนี้
อืม
สามตำ
เออเต็งต่ำ
เต็งต่ำพาสองพาเอียว ได้ต่ำกับสองต่ำนะคะ
เอ๊ะสิบแต้มน่ะบ่สูงเว้ย
สิบแต้มที่ไหนสูงขนาดสิบเอ็ดยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเต็งตามเลย
เต็งต่ำ
สูงเลย
อืม
ก็คอยได้เต็งต่ำไง
อืม
พระเจ้าแต่อันนี้กับสามตำ
อืมต่ำกับสองต่ำ
สองต่ำ
สองตำ
เพิ่นถึกสองต่ำ
ห้าใบ
เออห้าห้าสามสิบห้า
อย่างละหาใบไง เออถึกสองต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามหมื่นห้า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอันนี้สองต่ำ
อ่าสองต่ำถูกต้องค่ะ
แล้ว
แล้วก็เต็งต่ำหมื่นหนึ่งค่ะ เออ
ยี่สิบ
เวลายักษ์อะดูด้วยค่ะ เอาเขยา
เขย่า เจ๊เจ๊เพิ่นมีพญาสายันซอย